สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการสายด่วนสุขภาพค่ะ
สวัสดีค่ะ
กับดิฉันฮอนชาทินีบุญยบลค่ะ
และดิฉันแอปเปิลมินิวันกิจเจริญค่ะ
ค่ะ วันอาทิตย์แบบนี้นะคะ ก็จะได้พบกับฮอนและก็พี่แอปเปิลนะคะ ในรายการสายด่วนสุขภาพนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะรวมไปถึงนะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังมีเกร็ดเคล็ดลับดีๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ รวมไปถึงนี่นะคะ
ค่ะ
กิจกรรมดีๆด้วยน้องฮอนค่ะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมทุก
ค่ะ
ๆสัปดาห์ค่ะ
อืม ค่ะ ซึ่งในครั้งนี้ค่ะพี่แอปเปิลนะ เห็นว่าได้ไปร่วมงานอะไรมาเอ่ย
อืม
เป็นงานหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะเขาบอกว่าเป็นงานนี้นะสำหรับคนที่นะคะมีความเชื่อในเรื่องของการใช้ยาปฏิชีวนะค่ะน้องฮอนขา
อืม
คำว่ายาปฏิชีวนะเนี่ยหลายคนจะนึกถึงอันแรกเลย
ค่ะ อืม
คือยาฆ่าเชื้อแอมม็อกซี่
ใช่ถูกต้องเขาบอกอืม
คือเป็นอะไรนิดอะไรหน่อยก็แอมม็อกซี่อะไรนิดหน่อยก็แอมม็อกซี่
กินเลย แล้วเวลาที่กินนะคะพี่แอปเปิลก็กินไม่หมดด้วยทั้งที่เวลาเภสัชกรเนี่ยที่จ่ายยาให้กับเราเวลาเราซื้อบอกว่าต้องทานให้หมดนะ
อ่ะฮะ ใช่ ค่ะ
ให้ไปสิบสอง
อืม
เม็ดสมมุติก็ต้องทานให้หมด เพราะว่ามันเป็นยาปฏิชีวนะชีวนะนั่นเอง
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราทานไม่ได้ครบหมดตามที่แพทย์จ่ายมาหรือว่าเภสัชกรเนี่ยจ่ายมาให้เราเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยดื้อยาได้ด้วย
ใช่ค่ะแล้วนะคะสำหรับคนไหนนะคะที่คิดว่าอะไรนิดอะไรหน่อยไหนนะคะเจ็บคอคัดจมูก
ค่ะ ก็กิน
นิดนึงนะแล้วก็ทานเป็นประจำอย่างที่น้องพรบอกว่าเกิดการดื้อยาหรือรวมไปถึงนะทานมากเกินไป
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้นะคะก็มีอันตรายต่อชีวิตได้ด้วย
เออหลาย ๆ คนไม่ทราบจริง ๆ นะรวมถึงฮอนเนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยบางครั้งเวลาเราคิดเออไม่อยากไปหาหมอไงเออเราก็กินเองอะไรอย่างงี้เนาะเออไม่รู้จริง
นะ ยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบ
ๆ ว่าถ้า
มีติดบ้านทุกบ้านพี่เชื่อนะ
ใช่ถ้ากินมากเนี่ยเป็นอะไรอ่ะ น่าสนใจนะตรงนี้อยากรู้เออ
อันตรายถึงชีวิตเลยและที่สำคัญน้องคะน้องฮอนค่ะโดยเฉพาะนะคะน้องๆหนูๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะที่ซื้อยาลดน้ำมูกยาแพ้อากาศยาฆ่าเชื้อที่มันมีรสสตรอเบอรี่รสส้มรสองุ่นพวกนี้นะคะ
อืม โอ้โห อ่าฮะ ค่ะ
พอลูกแบบว่าอากาศเปลี่ยนแปลงนิดนึงอ่ะมีน้ำมูกอ่ะหยิบมาให้ลูกทานเลย
ค่ะ ทานเลยเออ
อันนี้ไม่ได้นะคะวันนี้คุณหมอเขาจะมาแนะนำค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกใช้ยาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะต่างๆนี่เลยค่ะต้องขอขอบคุณกิจกรรมนี้เลยค่ะจากบริษัทค่ะเรคิดเบคคิเซอร์นะคะเฮาส์แคร์นะคะประเทศไทยจำกัดนะคะผู้ผลิตและก็จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์สเต็ปซิลเขาได้จัดโครงการร่วมมือกับกรมการแพทย์ค่ะกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็โรงพยาบาลราชวิถีนะคะแถลงข่าวความร่วมมือนะคะกับโครงการไม่เสี่ยงแพ้ไม่เสี่ยงดื้อยาฉลาดใช้ยาปฏิชีวนะ
ค่ะ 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 อืม โอ้โหเป็นข้อมูลดีๆเลยนะคะ
อื ม
ถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมนะ ไม่ได้ชมหรือว่าพลาดชมไปนะนี่เสียดายมากๆเลยอืม
ค่ะ ใช่ค่ะโดยเบรกแรกในวันนี้ค่ะน้องฮอนค่ะ
ค่ะ
มีเหล่านะคะศิลปินดาราชื่อดังนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของพี่เจเจตลินที่ควงพี่ปิ่นนะคะแล้วก็ลูกชายวัยน่ารักนะคะน้องเจ้าสมุทรนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มาร่วมพูดคุยถึงประสบการณ์จริงกับการใช้ยาปฏิชีวนะในเบรกแรกนะคะ
อืม ค่ะ
รวมไปถึงนี่ค่ะน้องโบชยาดาพาน้อง
ค่ะ
อาชิมาน้องหล่อมากน้องอาชิยิ่งโต
อืม คุณพ่อนี่เลยมาแบบว่าคุณพ่อเลยน้องอาชีนะ
ใช่ค่ะยิ่งโตยิ่งหล่อ
ถอดแบบคุณฟลุ๊กเกิกพลมาเลย
ใช่แล้วค่ะรวมไปถึงค่ะน้องรถเมย์คนึงนิดนะคะก็จะมาร่วมพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนนะคะประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ยาปฏิชีวนะด้วยในเบรกแรกวันนี้
ค่ะ อืม โหเห็นไหมดาราหลายๆท่านนะก็เป็นแบบการใช้ยาแบบเหมือนพวกเราเราเนี่ยแหละโดยที่ไม่ทราบสาเหตุไง
ค่ะ อืม ใช่ค่ะนะ
โอ้ตรงนี้นะต้องไปชมกันนะว่าแบบว่ามีวิธีการยังไงบ้างรวมถึงคำแนะนำที่คุณหมอเนี่ยได้ฝากมาในรายการด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะรวมทั้งเบรกสองนะคะเรามีโอกาสได้พูดคุยนะสอบถามแล้วก็สัมภาษณ์กับคุณหมอโดยตรงเองเลยนะคะนั่นคือแพทย์หญิงค่ะวารุณีจินารัตน์นะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีนะคะที่มาร่วมพูดคุยถึงวัตถุประสงค์ของโครงการนี้รวมไปถึงนะคะการรักษาผู้ป่วยที่ต้องเลือกใช้ยาปฏิชีวนะให้ถูกต้องและเหมาะสมตามวัยตามอายุตามเพศ
ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ตามขนาดด้วย
จะมาเลือกเองอย่างนี้ไม่ได้นะเอออยากทราบแล้วค่ะพี่แอปเปิลว่าคุณหมอเนี่ยจะแนะนำยังไงบ้างเพราะว่าเวลาดูเนี่ยจะได้รู้ไงจะได้กลัวบ้างไม่ใช่แบบว่าเออเดินไปหาเภสัชกรตามร้านขายยาแล้วก็ซื้อเองเลยอย่างนี้ไม่เอาแล้ว
ใช่ไม่ได้ ค่ะ อืม ค่ะ นะไม่เอาแล้วนะคะอันตรายมากนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกิจกรรมกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะชาวรายการสายด่วนสุขภาพค่ะวันนี้ก็พบกับ Apple เช่นเคยนะคะแต่วันนี้ Apple นะคะขอพาคุณผู้ชมชาวรายการสายด่วนสุขภาพค่ะมาที่นี่เลยค่ะโรงแรมมิราเคิลแกลนะคะเพื่อมาร่วมกันจัดกิจกรรมดีๆนะคะที่ทางบริษัทค่ะ Reckitt Benckiser Healthcare ประเทศไทยนะคะจำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายนะคะผลิตภัณฑ์ Strepsils นะคะร่วมมือกับกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขและโรงพยาบาลราชวิถีนะคะแถลงข่าวนะคะความร่วมมือโครงการไม่เสี่ยงแพ้ไม่เสี่ยงด้วยยาฉลาดใช้ยาปฏิชีวนะนะคะซึ่งวันนี้นะคะนอกจากจะมี แพทย์หญิงนะคะวารุณีนะคะจินารัตน์นะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะคะที่มาร่วมพูดคุยและให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกใช้ยาปฏิชีวนะให้ถูกต้องและถูกวิธีแล้วเนี่ยนะคะยังมีเหล่าเซเลบและดารานะคะร่วมมาพูดคุยนะคะและเป็นความคิดเห็นถึงประสบการณ์จริงค่ะคุณผู้ชมคะที่ได้เจอเจอนะคะจากการใช้ยาปฏิชีวนะค่ะในเบรกแรกนี้นะคะถ้าพร้อมแล้วไปชมภาพกิจกรรมพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีครับสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมสุพัฒน์ไพศาลกุล ผู้อำนวยผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท Reckitt Benckiser Healthcare ประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ Strepsils รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสเป็นหนึ่งในผู้ริเริ่มโครงการไม่เสี่ยงแพ้ไม่เสี่ยงดื้อยาฉลาดใช้ยาปฏิชีวนะ โดยเรามั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการไม่เสี่ยงแพ้ไม่เสี่ยงดื้อยาฉลาดใช้ยาปฏิชีวนะ จะก่อให้เกิดประโยชน์ในด้านความรู้ ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการใช้ยาปฏิชีวนะ อย่างเหมาะสม ในสังคมอย่างกว้างขวางนะครับ ท้ายนี้ในนามของบริษัท Reckitt Benckiser Healthcare ประเทศไทยจำกัด กระผมขอขอบคุณกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขโรงพยาบาลราชวิถี ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมเป็นผู้ริเริ่มจัดการโครงการที่ดี และเป็นประโยชน์กับสังคม ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่ให้เกียรติร่วมทำข่าวเพื่อประชาสัมพันธ์โครงการดีๆอย่างนี้ด้วยเช่นกันครับ ขอบคุณครับ
ว่ามีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการใช้ยาปฏิชีวนะขนาดไหนคะคุณพ่อคุณแม่ก่อนก็ได้ค่ะ
ปิ่น
ให้น้องตอบอาจจะยากไป
ให้ปิ่นตอบเพราะปิ่นนี่จะเป็นหมอยาประจำบ้าน
อ่ะพี่ปิ่น อ๋อเหรอคะยังไงคะพี่ปิ่น
ฮะจะเก่งเรื่องยามาก
คือปิ่นเป็นนั้นก็เลยเป็นคนที่ศึกษาเรื่องยาเยอะมาก
แพ้อะไรคะพี่ปิ่น
แพ้ยาเอ่อ กลุ่มเอ่อ แอสไพรินคือแพ้เยอะมากเลยค่ะ
อ๋อ เหมือนกันเลยค่ะ
ใช่ โตมาก็แพ้ยาแก้อักเสบกล้ามเนื้ออะไรต่างๆอะคอกเซียอันนี้ก็เกือบเสียชีวิต
เออเออแพ้เหมือนกันค่ะอีกแล้วตายแล้ว
ใช่ ก็เลยจะพยายามหลีกเลี่ยงยามาให้มากที่สุดถ้าเกิดยาแก้อักเสบหรือยาปฏิชีวนะก็จะพยายามใช้ให้น้อยที่สุดนะคะ
ค่ะ
รวมกระทั่งถึงลูกด้วยก็จะพยายามคือถ้าไม่ได้เป็นอะไรมากจริงๆก็หลีกเลี่ยง
อืม ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าอย่างอย่างคุณสามีหรือว่าคุณลูกเนี่ยค่ะป่วยไข้เป็นหวัดหรืออะไรอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยพี่ปิ่นมีวิธีการ ช่วยดูแลยังไงคะคุณสามีขำ
คือจะจะพยายามไม่ให้เป็นคือจะ ให้ทานวิตามินให้ทานอาหารเยอะให้นอนให้เพียงพอแต่ว่ามันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้
ค่ะ
ก็จะต้องไปพบแพทย์ก่อนแล้วก็จะต้องปรึกษาแพทย์ว่าจะควรใช้ยาหรือไม่
อืมและอย่างสามคนเนี่ยเดี๋ยวว่าต้องมีบ้างอะค่ะคนนึงเป็นหวัดและอีกสองคนก็เป็นไปด้วย
ใช่ค่ะจับแยกยังไงก็ไม่ได้เพราะว่าอยู่ในที่ใกล้เคียงกันใช่
เดียวกันก็คือต้องขนกันไปหาหมอหมดเลยอย่างนี้ทั้งบ้านใช่ไหมคะ
จริงไปกันเป็นทีมค่ะ
ก็คือจะไม่สุ่มสี่สุ่มห้าซื้อยาปฏิชีวนะอะไรมารับประทานเด็ดขาด
ไม่ไม่เลยค่ะไม่เด็ดขาด
อืมแล้วคุณพ่อล่ะคะคุณพ่อใช้เสียงเยอะเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตบ้างเดี๋ยวอะไรบ้างมีแบบว่าปัญหาเกี่ยวกับเสียงอย่างนี้ไหมคะว่าแบบระคายคอบ้างเสียงไม่ออกบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
มีครับก็มีตลอดนะแต่ว่า
แล้ว แล้วมีวิธีแก้ไงคะ
ก็ต้องให้ปิ่นหาอยู่หายามาทานนะฮะ
อ้าว เขาก็ไม่นิยมยาด้วยนะอย่างนี้
ใช่ใช่แต่ก็ต้องต้องต้องระวังนิดนึงฮะก็ไปอย่างที่โรงพยาบาลปรึกษาแพทย์อย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ฮะคือพยายามจะไม่ไปหายาที่เขาบอกเฮ้ยกินในนี่แล้วลดบวมลดบวมเอาให้แน่ๆ
อ
คือไปทาง
ืม
ศึกษาคุณหมอก่อน
คือถ้าไม่ได้เป็นมากก็ให้ยาอมหรือว่าวิตามินอะไรอย่าง
เออยาอมยาอมใช่
อะไรที่แก้
นี้ก่อน
เบาๆใช่อย่างนั้นดีกว่าแล้วก็พักผ่อน
อาการระคายคอ
พักผ่อนให้เพียงพออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็คือที่หลักๆก็คือว่าเน้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพไม่ให้ป่วยมากกว่าเป็นหลัก
ใช่
ใช่
ใช่ใช่
ถ้าป่วยก็จะพยายามไม่ใช้ยาโดยไม่จำเป็น
ใช่
ไม่เคยมีอาการดื้อยาหรือแพ้ยา แต่ว่าก็เป็นคนที่มีความกังวลที่จะกินยาในแต่ละครั้ง โดยเฉพาะตั้งแต่เวลามีน้องอาชิมีลูกเนี่ยก็ก็จะเป็นคนที่ชอบหาความรู้เพิ่มเติมค่ะสมัยก่อนเด็กๆเราก็อย่างที่คุณหมอบอกเลยใช่ว่าเมื่อก่อนมีอะไรก็เจ็บคอไอแค่ๆก็ตอนไปเรียนต่อเมืองนอกก็จะแบกไปละแผงยาแก้อักเสบยาฆ่าเชื้อกินเจ็บคอกินยาฆ่าเชื้อตลอด แล้วพอ โดยโดยที่โดยที่เหมือนยาวิเศษจริงๆแต่ว่าพอพอโตขึ้นมาพอมามีลูกเนี่ยเหมือนกับเริ่มนับหนึ่งใหม่เวลาไปลูกไปหาคุณหมอเราก็ค่อยมีความรู้พร้อมกับลูกตอนนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็จะพยายามป้องกันเพราะอย่างตัวเราเองเนี่ยเราเราโตแล้วแต่อย่างลูกเนี่ยก็พยายามที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะน้องอาชีก็ไม่ค่อยป่วย
ค่ะอย่างวันนี้มีอะไรจะถามคุณหมอไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องความเข้าใจในเรื่องเหล่านี้ค่ะ
ค่ะ ก็เวลาไปหาคุณหมอแต่ละครั้งก็เข้าใจเวลาออกมาก็ลืมทุกที <laughs> จะเป็นเหมือนนับหนึ่งใหม่ทุกครั้งค่ะแต่ว่าก็เรื่องของยามันเยอะจริงๆอะค่ะคุณหมอแต่น้องอาชีก็โชคดีไม่ค่อยป่วยนะคะแต่ถ้าเกิดเวลาเป็นหวัดอย่างเงี้ยค่ะเวลาไปหาคุณหมอคุณหมอจะให้ยาลดไข้ยาลดน้ำมูกใช่ไหมคะก็กินตามอาการไปแต่ว่าอยากจะทราบว่ายายาลดน้ำมูกอย่างที่น้องกินเนี่ยค่ะจนจนกระทั่งน้ำมูกหายไปเนี่ยอยากทราบว่ามียาปฏิชีวนะอยู่ด้วยหรือเปล่าคะ
โดยทั่วไปยาลดน้ำมูกจะไม่มียาปฏิชีวนะปนเลยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นยาลดไข้หรือยาลดน้ำมูกเนี่ย เป็นยาอันที่ว่า ไม่จำเป็นต้องทานจนหมด เมื่ออาการเราหายต้องเลิกนะคะ อันนี้กลับกัน ซึ่งกลับกันกับยาปฏิชีวนะ ยาฆ่าเชื้อ
เอาเอามาเอาง่ายนะ
อีกทีได้ไหมคะคุณหมอ
ไม่ไม่ทันแล้ว
น้องงง
สมองยังไม่ทันแล้ว
หมายถึงว่ายาลดไข้และยาลดน้ำมูกนะคะ เมื่อไหร่อาการของน้องเขาหายแล้ว ให้เลิกเลย บางคนคิดว่าบอกให้ทานจนหมด หายดีก็หมด กว่าจะหมดขวด กว่าจะหมดแผงเนี่ยโหหายไปตั้งกี่วันใช่ไหมคะ บางทีจะให้เกิด
ตายแล้ว ที่ผ่านมาโชคดีนะคะยังมีชีวิตรอดเนี่ย เข้าใจอะไรผิดผิดถูกถูกตลอดเวลา
ไม่เหมือนยาฆ่าเชื้อใช่ไหมคะยาฆ่าเชื้อกินจนหมด
ลูกชายชอบทานมาก
อร่อยใช่ไหมรสรสองุ่นใช่ไหมคะ
อร่อยอ้าวเป็นงั้นไปอีกค่ะ
มีแถบนี่แบบอยากจะทานไปหมดขวด
ได้ไหมคะ อร่อยใช่ไหมคะ อ่ะน้องอาชีก็ชอบ
พวกพวกนั้นจริงๆเรา
สีชมพู
อ๋อสีชมพู
สีชมพู ด้วย เจ้านายครับห้ามกินแล้วนะคะ มันอร่อยก็จริงอ่ะเขาเอาไว้
ทำยาอร่อยไหมลูก
อร่อยอ่ะ อร่อยค่ะ
เอ๊ะ
ไม่ยาพวกนี้มันมีฤทธิ์ข้างเคียงอันหนึ่งจะทำให้เด็กตื่นเป็นอันหนึ่งที่ต้องเตือนเลยว่าอาการหายต้องหยุดและยาถ้าเป็นของน้องคนนั้นคนเดียวที่เก็บไว้ทานก็เข้าตู้เย็นได้แล้วก็ดูจากวันหมดอายุให้ดีนะคะถ้าหมดอายุแล้วก็ทิ้งซะนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเด็กเริ่มเป็นใหม่บางทีเราก็ดูแลเองได้นะคะให้นิดหน่อยถ้าเออให้วันหนึ่งแล้วน้ำมูกหายก็แสดงว่า เราจบละเราอาจจะไม่ต้องพาไปพบแพทย์
แบบเภสัชกรเป็นคนจ่ายยาให้
ร้านยาหน้าบ้าน
ใช่อะไรแบบนั้นคือคือเป็นความสะดวกแต่มันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือหนูเป็นคนหนึ่งที่กินยาปุ๊บรอบนี้โดสเท่านี้อ่ะ มันหายรอบหน้ามาใช้ยาตัวเดิมแต่ไม่หายแล้วเนี่ยค่ะคือมันจะตาม step คือตอนแรกมาเนี่ยก็จะเจ็บคอก่อน
ค่ะ
หลังจากเจ็บคอปุ๊บน้ำมูกก็จะเริ่มไหล
ค่ะ
เริ่มเป็นหวัดแล้วเวลาเป็นทีจะเป็นนาน
ค่ะ ไออยู่นั่นแหละ
ใช่เป็นนานมากเป็นคนที่ไอแล้วแบบรู้สึกเหมือนไอเรื้อรังมากก็เลยรู้สึกว่าการกินยาบางครั้งเนี่ยกินไปก็ไม่หายอยู่ดี
อืม
ตัวรถเมล์จะเป็นค่ะ
ให้เราสังเกตด้วยค่ะถ้าเมื่อไหร่เรา เจ็บคอมีไข้แต่ไม่มีเสมหะก็น่าจะเป็นไวรัสมากที่สุดถ้ามีเริ่มมีเสมหะก็สังเกตสีเสมหะสักนิดนึงนะคะอย่าเพิ่งบ้วนทิ้งดูว่าเอ๊ะสีอะไรถ้าเขียวเหลืองก็บอกได้เลยว่าต้องเป็นแบคทีเรียแหละ แต่ในเริ่มต้นๆอาจจะเป็นแค่ใสๆขาวๆตอนนั้นเรายังเป็นไวรัสอยู่แล้วเราก็ฝืนทำงานไม่พักไม่อะไรต่อมาก็เริ่มเริ่มกลายเป็นสีเขียวสีเหลืองอันนี้แหละแบคทีเรียชัดเจนแต่ว่าการให้ยาในในช่วงตรงเป็นแบคทีเรียก็ต้องดูด้วยว่า เราได้อะไรมาเยอะแค่ไหนแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยไม่รู้ว่าจะรักษายังไงดีมีหมอไว้เนี่ยหานะคะไปหาหมอกัน
ก็บรรเทาด้วยสเต็ปซิลก่อน
<laughs> ไปก่อน
อมสเต็ปซิลไปก่อน
ก็ทั้งหมดที่พูดมานั่นแหละ
คอจะได้มันจะได้เบื้องต้นไม่เจ็บคอ
เรื่องเป็นอย่างนี้ เบื้องต้นนะคะนี่ก็ต้องการอยู่สักเม็ดสองเม็ดแล้วนะคะวันนี้เจ็บคอพูดเยอะเริ่มเจ็บคอนะคะยังไงวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณหมอนะคะที่ให้คำแนะนำนะคะแล้วก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านที่อยู่บนเวทีและทุกท่านที่อยู่บนห้องนี้ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะและในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญทั้งสองครอบครัวบนเวทีอีกครั้งนะคะรวมทั้งคุณหมอด้วย โอเคไหมคะ โอเคแล้วขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
พบกับความหลากหลายในแวดวงธุรกิจให้คุณได้ตื่นตัว ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางการตลาด ผลประกอบการ การเปิดตัวสินค้า และกิจกรรมต่างๆ ที่น่าสนใจ รวมไปถึงความเคลื่อนไหวขององค์กรกับรายการข่าวสังคมธุรกิจทางช่อง INTV และ TVD
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ Apple ก็นั่งอยู่ข้างๆค่ะกับแพทย์หญิงวารุณีจินารัตน์นะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีค่ะกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขค่ะที่วันนี้จะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการสายด่วนสุขภาพและให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้ยาปฏิชีวนะค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอถามถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการการเลือกใช้ยาไม่เสี่ยงแพ้ไม่เสี่ยงด้วยยาฉลาดใช้ยาปฏิชีวนะค่ะ
ค่ะคือโครงการนี้เนี่ยดำเนินการโดยของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
Reckitt Benckiser
อืม
Healthcare ประเทศไทยจำกัด ซึ่งเขาเล็งเห็นถึงเรื่องของการใช้ยาปฏิชีวนะที่ถูกต้อง
ค่ะ
ก็ได้มาหารือว่าทำอย่างไรให้ประชาชนรู้จักเลือกใช้ให้ถูกนะคะ เนื่องจากว่าคนไทยเราเนี่ยมักจะ แบบเอาง่ายๆก็คือไปร้านขายยาแล้วก็ซื้อยาทานเลย
อืม ค่ะ
นะคะ ไม่อยากไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาล อาจจะด้วยเรื่องของอาชีพนะคะ มีความเร่งด่วนไปกันหมดนะคะ อันนี้ก็ เลยตัวเองก็มองเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าประชาชนเองหรือผู้บริโภคทั้งหลายเนี่ย ทราบข้อดีข้อเสียแล้วก็ มีความรู้ซะหน่อยเรื่องของการใช้ยาปฏิชีวนะ ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับเขาในการที่เขาจะไปเลือกใช้ให้ถูก ค่ะ
ค่ะ ก่อนแล้วก็มาขอถามนะคะว่ายาปฏิชีวนะเนี่ยคือยาประประเภทใดแล้วก็ชนิดใดคะและมีความสำคัญอย่างไรบ้างคะ
ยาปฏิชีวนะก็คือจริงๆแล้วถ้าแปลก็คือเป็นยาฆ่าเชื้อ
อืมค่ะ
นะคะซึ่งในปัจจุบันเชื้อที่เราใช้กันมากที่สุด ยาที่ใช้ฆ่าเชื้อนี้ก็คือเชื้อแบคทีเรีย
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นเป็นฝีเป็นหนองเป็นตากุ้งยิงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมียาที่ ไม่ว่าจะไปหาหมอที่ร้านขายยาหรือจะเป็นคุณหมอที่โรงพยาบาล ก็จะได้รับยาปฏิชีวนะกลับไปทาน
ค่ะ
นะคะ
ทำไมคะคุณหมอคะเราต้องรู้จักและเลือกใช้ยาปฏิชีวนะให้ถูกวิธีคะ
เพราะว่าในปัจจุบันนี้มีหลายอย่างหรือหลายโรคหรือหลายภาวะที่จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องใช้
ค่ะ อืม
เช่นเป็นหวัดน้ำมูกไหลน้ำมูกใสๆ รู้สึกเจ็บหรือรู้สึกเจ็บคอแต่พวกเราเข้าใจว่าเป็นเชื้อแบคทีเรีย
อืม
ก็จะไปซื้อยามาทานเลยจริงๆเหล่านี้เกิดจากเชื้อไวรัส
อืม
ซึ่งยาที่เราทานเข้าไปเนี่ยช่วยไม่ได้
อืม
นะคะก็เท่ากับเราได้สิ่งส่วนเกินเข้าไปในร่างกายของเราแต่จะมีข้อเสียก็คือถ้าเกิดบังเอิญเราแพ้ยาตัวนั้น
อืม
อาการแพ้ก็เกิดขึ้นทันทีทั้งที่จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องต้องรับประทานยานั้น หรือในอนาคตเรามีความจำเป็นต้องใช้ยานี้ ยาเราอาจจะเกิดภาวะที่เรียกว่าดื้อยาขึ้นก็คือร่างกายเคยได้ยาตัวนี้เข้าไปแล้วแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันคุ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะต่อไปก็ต้องให้ยาที่แรงขึ้น
อืม
หรือใช้ตัวนั้นไม่ได้เลยต้องไปเปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่นหรือ
อืม
ชนิดอื่นๆ
ชนิดอื่นอา
ใช่
ค่ะ
อันนี้ก็ถือเป็นความสำคัญในหนึ่งว่าจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นอยู่ที่ตัว เราพวกเรากันเองนั่นแหละที่เป็นจุดประกายให้มันเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา
อืม ค่ะช่วงของวัยอายุและโรคบางชนิดเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเลือกใช้ยาปฏิชีวนะปฏิชีวนะแค่ไหนคะ
คือถ้าเป็นเรื่องของ วัยนะคะแล้วเนี่ยมีอยู่แล้วว่าหรือแม้ทั้งน้ำหนักนะคะการใช้ยาก็จะมีขีดจำกัดว่ามีบางตัวที่ใช้ในเด็กไม่ได้นะคะแล้วก็
อืม
บางตัวก็ต้องคิดตามน้ำหนักของเด็กนะคะแล้วก็มีค่า มีปริมาณยาที่สูงสุดใช้ได้ไม่เกินเท่าไหร่
ค่ะ
ก็จะมีกำหนดของในแต่ละตัวอยู่แล้วนะคะซึ่งแต่ถามว่าการ แพ้ยาการดื้อยาเกิดได้ทุกวัยทุกเพศ
อืม ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราถึงมาเน้นเรื่องของการใช้ให้ถูกมากกว่าแล้วถ้าคิดว่าท่านไม่มั่นใจว่าต้องใช้หรือไม่ต้องใช้อย่างน้อยก็ควรจะปรึกษาแพทย์สักนิดหนึ่งถึงแม้ในปัจจุบันนะคะถึงแม้คนที่ไม่มีเวลาที่จะไปโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลในโดยเฉพาะอย่างราชวิถีเองเราก็มีฮอตไลน์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีสายด่วนให้คำปรึกษาทางด้านสุขภาพ
อืม
เพราะฉะนั้นก็โทรไปปรึกษาหารือได้นะคะ ทุกแห่งคิดว่ามีหมดนะคะทุกโรงพยาบาลตอนนี้ก็พยายามตั้งรับเพื่อให้ประชาชนเองมีความรู้
ค่ะ
ทางการแพทย์เพื่อช่วยเหลือตัวเองในเบื้องต้นได้ ค่ะ
งั้นขอถามนะคะว่าผลข้างเคียงแล้วคุณหมอคะที่ผู้ป่วยเนี่ยได้รับยาปฏิชีวนะมากจนเกินไปเนี่ยมันจะมีอาการอย่างไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของการดื้อยานะคะการได้รับยาปฏิชีวนะมากจนเกินไปคือถ้าไม่เกิดการแพ้ยาก็เป็นเรื่องของการดื้อยา
อืม ค่ะ
การดื้อยาอย่างที่กล่าวแล้วให้ไปเท่าไหร่ก็ไม่มีประโยชน์
ก็ไม่มี ค่ะ
นะคะแล้วสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนและอย่างที่เราเห็นง่ายๆก็คือ แค่ขั้นยารับประทานก็ไม่ได้ผลต่อไปก็ต้องเป็นรูปแบบฉีด
อืม แบบ อ่า
ใช่ไหมคะพอเริ่มใช้การยาฉีดเมื่อไหร่ความจำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลก็ต้องเพิ่มขึ้นจะเห็นว่าก็จะเปลี่ยนเลยค่ารักษาพยาบาลมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
นะคะอย่างที่บอกแล้วก็คือยาบางตัวพอเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยต้องเอายาตัวใหม่เข้ามายาตัวใหม่เนี่ยก็จะแพงขึ้นปัจจุบันก็จะต้องผลิตไล่ตามการดื้อของเชื้อ
ของยาอ้าวจริง
ไปเรื่อยๆนะคะเพราะเราก็ต้องนำเข้าทั้งสิ้นยาเหล่านี้นะคะในประเทศไทยเรายังผลิตไม่ได้
ค่ะ อืม
นั้นค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
ถ้ารับมากในบางรายนี้อาจอันตรายถึงชีวิตได้ไหมคะ
อย่างที่กล่าวแล้วถ้าอยู่ในฝีมือของเอ่อในโรงพยาบาลหรือแพทย์หรือเภสัชกรดูเนี่ยก็จะกำหนดอยู่แล้วว่าคุณต้องทานไม่เกินกี่เม็ดกี่เม็ด
ค่ะ อืม
นะคะเราไปปรับตามใจหรือว่า คิดว่าเป็นเยอะกินเยอะเป็นน้อยกินเม็ดน้อยไม่ได้นะคะไม่ไม่ได้เลย
ค่ะ
นะคะ
ค่ะแล้วอย่างนี้คุณผู้ชมทางบ้านและคุณหมอที่ดูรายการอยู่แล้วอยากจะทราบว่าทางโรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยมีฮอตไลน์สายด่วนให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการใช้ยาปฏิชีวนะเนี่ยไม่ทราบว่าจะปรึกษาหรือว่าโทรไปที่ไหนได้บ้างคะ
ค่ะเป็นเบอร์กลางของโรงพยาบาลนะคะโอเปอเรเตอร์เราจะต่อไปให้กับผู้
อืม
ที่มีความรู้ตอบให้เลยคือโทรไปได้ที่
ค่ะ
ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด นะคะซึ่งเราจะมี running number ภายในเนี่ยเยอะมากแล้วก็ให้บอกโอเปอเรเตอร์เลยนะคะว่าต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพนะคะเขาก็จะตอบไปให้ค่ะ
อืม ค่ะ
มีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ค่ะสุดท้ายค่ะให้คุณหมอนะคะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่ชมรายการสายด่วนสุขภาพอยู่ค่ะว่าให้มีวิธีในการเลือกใช้ยาปฏิชีวนะอย่างไรบ้างให้ถูกวิธีค่ะ
ค่ะก็ต้องขอเรียนว่า เอ่อเมื่อเราเจ็บป่วยนะคะ ยาปฏิชีวนะไม่ใช่ยาอันดับแรกที่เราจะเลือกใช้ ส่วนใหญ่ที่เป็นเนี่ยควรจะใช้ยารักษาตามอาการนะคะ เช่นเป็นไข้ยาลดไข้น้ำมูกยาลดน้ำมูก อย่างนี้เป็นต้น การตัดสินใจใช้ยาปฏิชีวนะขอให้มีข้อมูลที่เพียงพอแล้วก็หาที่ปรึกษาสักนิดนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจใช้ แล้วก็เพื่อเราจะได้ใช้ได้เมื่อเราจำเป็นต้องใช้จริงๆค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะแหมก็คงได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเลือกใช้ยาปฏิชีวนะจากในแพทย์จากแพทย์หญิงนะคะวารุณีนะคะจินารัตน์นะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีนะคะไม่มากก็น้อยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะแหมเมื่อกี้นี้นะคะได้ร่วมพูดคุยค่ะกับแพทย์หญิงวารุณีจินารัตน์นะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะคะและวันนี้ค่ะกิจกรรมดีๆวันนี้ก็ได้จบลงแล้วค่ะส่วนครั้งหน้านะคะ Apple นะคะจะพาคุณผู้ชมและน้องฮอนนะคะชาวรายการสายด่วนสุขภาพเนี่ยไปเกาะติดกิจกรรมดีๆแบบนี้ที่ไหนก็ต้องติดตามชมกันค่ะส่วนสัปดาห์นี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะน้องฮอนค่ะได้รับความรู้เต็มอิ่มหรือยังคะ
ค่ะ อืม ใช่เพราะว่าปัจจุบันนี้นะเราก็มีการแบบว่าซื้อยาทานเองแบบนี้เหมือนกันพอได้ฟังแบบนี้แล้วเริ่มกลัวนะคะพี่แอปเปิลโอ้
ใช่แล้วค่ะจริงๆแล้วคุณหมอบอกเลยนะคะว่ายาปฏิชีวนะเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด
ค่ะ
เพียงแค่เราฉลาดเลือกที่จะเลือกใช้ยาปฏิชีวนะให้ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมกับชนิดของโรคที่เราเป็นอืม
เออ ค่ะ อืมเพราะบางทีเราไม่รู้ไงว่าแบบว่าเอ๊ะเราเป็นโรคอะไรกันแน่แล้วแบบ
ค่ะ เจ็บคอนิดก็ยาฆ่าเชื้อน้ำมูกไหลนิดก็ยาฆ่าเชื้อ
<laughs> เออ ค่ะ ใช
โดยเฉพาะเด็กๆเห็นไหมคะ
่
อย่างพี่ปิ่นก็พูดเลยว่าเนี่ยลูกๆสามคนเนี่ยนะคะ
อืม
อย่างที่ดูดูไป teaser นะคะ
ค่ะ
ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ เพราะว่ามีเป็นภูมิแพ้ตั้งแต่เกิด
ค่ะ
เมื่อก่อนพี่ปิ่นก็มีความเชื่อว่าพออากาศเปลี่ยนปุ๊บน้องคัดจมูกก็ให้ยาทาแก้ยาทายาแก้แพ้
ก็ให้ลูกทานยา อืม ค่ะ
ที่มีรสแบบว่าองุ่นรสส้ม น้องก็บอกว่าชอบทาน
สำหรับเด็กอะเนาะอืม
ทานทุกครั้งเลยคือถ้าคุณแม่ไม่ไม่หยิบให้ก็ไปหยิบทานเองในตู้เย็น
โอ้ยขนาดไปกินทานเองเลยนะ
จริง <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงเหมือนแล้วแต่น้องรถเมย์เองก็เป็นเหมือนกันอืม
แล้ว เออ มันอืม เหมือนเป็นความเคยชินไงคะว่าแบบพอเราป่วยปุ๊บคุณแม่จะเอาอันนี้มาให้ทานอันนี้ป่วยเองปุ๊บไปทานเองเลย
ใช่แล้วค่ะ อืม ไปหยิบเองเลย อันนี้ก็
เออ
นะว่าความเคยชินแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดด้วย
ค่ะ
รวมถึงน้องรถเมย์ก็ออกมาบอกเหมือนกันค่ะว่าเวลามีอะไรนิดเจ็บคอนิดเจ็บคอหน่อยคือต้องใช้เสียงเยอะไง
ค่ะ อืม
ก็ทานยาฆ่าเชื้อแอม็อกซิลนะคะพอทานปุ๊บทานไปมาปุ๊บอาการเริ่มแบบว่าดื้อยาก็ต้องเพิ่มขนาดมากขึ้น
อืม ค่ะ
คุณหมอเลยบอกว่าให้เปลี่ยนเลย
ค่ะ
เปลี่ยนพฤติกรรมเด็ดขาดเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นจะเป็นอันเขาเรียกว่าอันตรายต่อถึงชีวิตได้
อืม อืมนี่ก็เป็นแบบว่าความรู้ใหม่ๆนะที่เอามาฝากกับคุณผู้ชมในวันนี้กันเลยนะเออเรียกว่าเป็นความรู้ดีๆเลยเพราะว่าอย่างฮอนเองเนี่ยก็ไม่เคยทราบมาก่อนเหมือนกันว่าเอ๊ะวิธีทานยาที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องทานยังไงเพราะเวลาป่วยเนี่ยก็หยิบเหมือนกันค่ะยาฆ่าเชื้อมาทานใช่ไหมเออมันก็ไม่ได้นะ
นี่ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เออเป็นเหมือนกันทุกคนพี่ก็เป็นนะเอาง่ายๆค่ะคุณหมอฝากเคล็ดลับมาค่ะง่ายๆเลยค่ะว่าถ้าอยากให้ตัวเองนะคะห่างไกลจากโรคค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ง่ายๆค่ะหนึ่งค่ะทานน้ำวันละ หกถึงแปด แก้ว อันนี้เราจะย้ำคุณผู้ชมเสมอนะ
ค่ะ ใช่
สองในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะก็คือพยายามทานผักผลไม้สดให้มากๆอันนี้ก็จำเป็นนะคะเพราะว่าในผักและผลไม้สดจะมีพวกวิตามินซีแล้วก็
ค่ะ ใช่ อืม
สารที่ว่าเป็นแอนตี้อะไรพวกนี้ที่มันสามารถต่อต้านเชื้อโรคและเชื้อไวรัสได้
ใช่
สามค่ะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแค่คุณขยับเขยื้อนร่างกายกิจกรรมภายในบ้านเช่นถูบ้านกวาดบ้านอันนี้ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายใช่นะคะและสี่พักผ่อนให้เพียงพอแค่นี้ค่ะคุณก็ไม่ต้องพึ่งยาปฏิชีวนะแล้วละค่ะเออ
ค่ะ ก็ถือเป็นการออกกำลังกายอืม อืมเป็นปัจจัยสี่อีกแบบหนึ่งนะที่จะทำให้ร่างกายของคุณผู้ชมเนี่ยรับรองได้เลยว่าจะแข็งแรงแล้วก็โอ้โหอยู่ไปนี่เลยถึงร้อยปีไปเลย
เออ ค่ะ เออนะเราก็อยากอยู่กันเหมือนกันนะต้องเริ่มแล้วค่ะน้องฮอน
เอ อ เตะเตะปี๊บยังดังอะไรอย่างงี้นะเออ
<laughs> งั้นเราสองคนต้องเริ่มแล้วนะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันใหม่นะดูเลยดูวันนี้แล้วต้องเปลี่ยนทันทีเลยนะในเรื่องของการใช้ยาปฏิชีวนะนะคะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะกิจกรรมดีๆกับนี่เลยค่ะบริษัทนะคะ
เริ่มเลย ค่ะ ค่ะ
Red Kit เบนคิเซอร์นะคะเฮาส์แคร์ประเทศไทยจำกัดนะคะผู้ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายนะคะผลิตภัณฑ์สเต็ปซิล
แก้เจ็บคอ
ไอเจ็บคออ่า
<laughs> เออ
กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็โรงพยาบาลราชวิถีนะคะที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้มาให้เราค่ะอืม
ค่ะ อืมรับรองเลยค่ะคุณผู้ชมว่ารายการสายด่วนสุขภาพของเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ฮอนกับพี่แอปเปิลเนี่ยจะต้องไปบุกตามกิจกรรมต่างๆเกาะติดเรื่องสุขภาพดีๆ
เกาะติดอืมค่ะ
เอามาฝากกับคุณผู้ชมกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยแน่นอนเลยทุกอาทิตย์เลย
ใช่แล้วค่ะนะและทุกๆครั้งที่เจอเราสองคนค่ะเคล็ดลับนะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพก็มีมาฝากกันเช่นเคยค่ะแต่วันนี้นะคะเวลาของสายด่วนสุขภาพหมดลงแล้วโนน้องฮอน
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ หมดเร็วมาก โอ้โหได้รับความรู้เกร็ดสาระดีๆต่างๆ
ใช่ค่ะนะ
ในเรื่องสุขภาพมากมายแล้ววันนี้ให้คุณผู้ชมไปพักผ่อนดีกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้า
แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาเจอกับเราใหม่เออ
เอามาฝากกันใหม่ใช่ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เราสองคนค่ะ ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะ